คุณอนุชาบูรพชัยศรีค่ะโฆษกของรัฐบาลนะคะก็บอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการจะขยายฐานรากเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้นะคะเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันค่ะต่อยอดประโยชน์ที่ไทยตั้งอยู่ใจกลางคาบสมุทรอินโดจีนนะคะจะได้เป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านการขนส่งแล้วก็การค้าของเอเชียจึงได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาจัดทำโครงการ แลนด์บริดจ์ ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริการด้านคมนาคมบูรณาการรูปแบบการขนส่งเชื่อมโยงสองท่าเรือให้เชื่อมต่อถึงกันอย่างไร้รอยต่อนะคะแล้วก็จะได้ส่งเสริมการขนส่งทางน้ำให้มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะโดยโครงสร้างพื้นฐานหลักของโครงการ แลนด์บริดจ์ นั้นคือท่าเรือน้ำลึกฝั่งอ่าวไทยในจังหวัดชุมพรและท่าเรือน้ำลึกฝั่งอันดามันจังหวัดระนองค่ะโดยมีเส้นทางเชื่อมโยงท่าเรือทั้งสองแห่งระยะทางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรนะคะมีทางหลวงพิเศษขนาด หก ช่องจราจรทางรถไฟขนาดรางมาตรฐาน สอง ทางโดยเกิดจากจุดได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ของประเทศการเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านการขนส่งและการค้าของเอเชียค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะจะสามารถล่นระยะทางล่นเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่งและอาจจะส่งผลให้เกิดอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่องจนเป็นผลผลิตในรูปแบบที่พร้อมใช้ได้อีกด้วยค่ะ
ครับนี่เป็นโครงการที่ใหญ่มากแล้วก็มีผลมากต่อการพัฒนาของภาคใต้เลยนะ
ใช่ค่ะเขาเขาเขาวางการศึกษาเอาไว้นะคะเขาวางโครงการเอาไว้ว่าถ้าโครงการ แลนด์บริดจ์ นี้เสร็จจะช่วยเพิ่ม จี ดี พี ในพื้นที่ภาคใต้จาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะในระยะเวลาต่อเนื่องอย่างน้อย สิบ ปีสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้เกือบ ห้าแสนล้านบาทนะคะซึ่งรวมไปถึงการโอกาสในการจ้างงานการเพิ่มอาชีพใหม่ๆในชุมชนเพิ่มรายได้และก็พัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยโดยปัจจุบันนะคะโครงการอยู่ระหว่างการรับฟังความเห็นจากกลุ่มต่างๆค่ะเช่นนักลงทุนต่างชาติในสายการเดินเรือต่างๆผู้ประกอบการชาวไทยและชาวต่างชาติแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนรวมถึงเรื่องของการประเมินด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็วิเคราะห์โมเดลการพัฒนาการลงทุนควบคู่ไปกับการรับฟังด้านสาธารณะด้วยค่ะ
คือไอ้โครงการแบบนี้นะคุณนันทยามันจะมันมันไม่ได้แบบมันต้องใช้เวลาเนี่ยถึงจะเห็นผลนะมันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ไอ้นู่นเสรีไอ้นี่เสรีไอ้นี่มันต้องใช้เวลาต้องคือให้รอบคอบอะแต่ทำแล้วมันได้ได้ผลประโยชน์ชัดๆกับคนในพื้นที่มหาศาลแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ ถึงแม้ทำเสร็จแล้วยังต้องใช้เวลาเลยนะเอ่อเป็นเอ่อเขาวางวางแผนเอาไว้ประมาณสิบปีนี่ที่เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม แต่ถ้าไม่ริเริ่ม
ค่ะ
ในยุคสมัยของเราเนี่ยนะ
ก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
เออก็ก็ศึกษากันไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนไอ้ทางรถไฟบางที่เนี่ยศึกษากันมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็ไม่ทำสักที
ไม่ทำทันทีหนึ่งจนมายุค
อืม
เนี่ยยุคแช่แข็งประเทศเนี่ยก็ลงมือทำกันเนี่ยนะฮะ
อืม